กับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสมองสบอน พอกับสองบ่าวขวัญอีกแล้ว มื้อนี้น้องมวยสิพาทุกคนไป หาเอาหน่อไม้ทุกคน ก่อนอื่นก็สิไปเอาหน่อไม้ค่ะน้องมวยสิพาทุกคนไปเก็บผักขาก่อนเนาะ เอาในฟาร์มนี่แหละทุกคน นี่หน่อไม้แต่ว่าบ่แม่นก้อนนี่เด้อทุกคนอันนี้สิเป็นหน่อไม้ยังบ่บ่ฮู้ มันจะออกแข็งๆทุกคนหน่อไม้ ช่วงนี้ก็ ช่วงหน่อไม้หลายทุกคนผู้บ่าวขวัญ เพิ่นให้อาหารงัวอยู่หลุมทุกคน บ่าวขวัญให้อาหารงัวหน่อยส่วนน้องมวยก็ หากันแล้วล้างเครื่องทุกคนเลย เดี๋ยวน้องมวยก็สิไปหา หน่อไม้มาต้มไว้ท่าเพิ่นนั่นแหละเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่ก็สิเป็นบ้านเจทุกคน น้องปลาทุกคนนี่ก็ น้องปลานิ่นตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะสิเป็นน้องปลา ปลาขอปลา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 ทุกชนิดว่าซั่นทุกคน เด้ทุกคนปลาขา ถือมีดกับ มีดตัดตัดปลาขา อืมมันจะเข้า ยิ่งหน่อไม้อยู่พี่ก็หลายทุกคนนะอันนั้นสิเป็นหน่อไม้อัน ได้เห็นแต่ปลายหน่อไม้อิหยังก็กิมซุ่งหน่อไม้กิมซุ่งนี่ทุกคน หน่อไม้ยอดใหญ่ๆ เมื่อวานน้องมวยก็เอา มื้อก่อนน่ะเอาไปต้มทุกคน มื้อนี้สิหาไปแกงแกงกินตอนเช้า หน่อไม้จริงๆกันหน่อไม้แถวฟาร์มนี่ก็มีหลายทุกคนเลย มันมีหน่อไม้หลายอย่างเลยเนาะ หน่อไม้แนวน้องมวยบ่เคยเห็นก็เห็นทุกคน แต่ว่าน้องมวยสิพาไปเอานี่สิพาไปเอาหน่อไม้หวาน เพราะว่ามื้อนั้น หัวหน้าเพิ่นบอกว่า หน่อไม้หวานโป่งแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ไปหาเอามา ต้มมาแกง หรือว่าผัดกินก็แซ่บเพิ่นว่าทุกคน น้องมวยก็เลยสิไปหาเอา ก่อนอื่นเก็บผักขาก่อน ส่วนหน่อไม้ไร่นะแถวฟาร์มบ่มีทุกคนต้อง ขี่รถออกไปไกลเติบ แถวตีนภูพู้นแหละ หน่อไม้ไร่อยู่แถวตีนภูทุกคน พอแล้ว <coughs> อยู่หลุมพูนอยู่ปลาย ทงอยู่อัน ทางป่าอ้อยพวกก็มีทุกคน หน่อไม้มีทั้งหน่อไม้ไผ่บ้านแล้วก็หน่อไม้ไผ่ป่าแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้กินเกี้ยงจักหน่อไม้อิหยังทุกคน มีแต่กอหน่อไม้ แต่ทางยางลงไปมันเปื้อนน้องมวยเลยบ่กล้าลงผู้เดียวทุกคนมันก็ไกลเติบ ว้าลำมันงามอะลิ อันนี้ก็หน่อไม้ก็หน่อไม้ให้จักกอหน่อไม้หยังทุกคน คือบ่เห็นปง ผักกระเสกน้ำ อ้อยก็ใหญ่เต็มที่ทุกคนเลย เวลาลมพัดมาเนี่ยกินกินอ้อยหอมหอม อย่างก็ระวังเนี่ยทุกคนเพราะว่าแถวนี้ห้างแตนหลาย โอ้ต้นมะขาม ว้าวนี่เห็นแล้วสม นี่เองบ่าวขวัญเพิ่นมาเก็บเอามือนะทุกคน เพิ่นมาเอาเมื่อคืนนี้น้องมวยสิเอาไปกินกับแจ่วกันทุกคนเลย น้องมวยถามอยู่ว่าจะเอามาแต่ไสเฮ้ยมะขามขึ้นหน่วยใหญ่ให้เพิ่นบ่ยอมบอกทุกคนเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้น้องมวยกินสม น้องมวยมากินสมทุกคนเดี๋ยวสิเอาไปกินกับสม ไปกินกับแจ่ว ได้ไปเลยทุกคนผู้ หมากบักใหญ่ บ่ได้กินสม โอ้ตะกะแตน โอ้ทุกคน ตะกะแตนอยู่หลุมพี่มี่อะไรได้ดิ โอ้ผู้เสียงปลา โดนระบาดมาเยี่ยงตะกะแตนทุกคนเลย เด้ทุกคน น้ำไม้ไผ่วานก่อนหอดแล้ว โอ้เลี้ยวเข้าไปก็เห็นหยอดมันบ้างามแท้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดไปเอา นี่ครับเอา ก็เดียวนี่แหละทุกคนเลยน้ำไม้ไผ่วานกะ บ่มีหางแตนตัวเนาะ โอ้บ้าเหี่ยวน้ำเลย นะหยอดเหี่ยวทุกคน บ้าผู้ตัวนะ เขาเอาไปเลยหยอดพักใหญ่ นี่ทุกคน มันเป็นแนวนี้เนาะ โอ้ อันนี้ห้อยอ้ายเพิ่นมาเอาเมื่อไหร่ทุกคนเลย หยอดบักใหญ่ อาจจะเอาแต่พอแกงเนี่ยทุกคน ป้าทุกมันคือเป็นแนวนี้ทุกคน นี่บ่หน่อไม้ไผ่หวานนะ โอ้ ผู้กำลัง ปลูปลีขึ้น ก็ มีดก็ได้ ปลายมันคล้ายๆหน่อไม้ไหลทุกคนผักแวกเดี๋ยว แต่มีคนเพราะ โอ้ ทางในมันสิบ่ได้อันนั้นได้ทุกคนทางในมันนี่สิเป็นหูหน่อไม้อันนี้นะ ปกไว้ โอ้ห้อยอายเพิ่นเอาทุกคน ยอดบักใหญ่ มันหักกำลังขึ้นทุกคนเลยพิกวิกพักวัก อายเพิ่นเอาไปลายหยอดเลยนี่บักใหญ่ นี่นะ นี่นะ กำลังขึ้นทุกคน นี่เราไม่จะไปเอาทางเทิงหมดเลย นี่นะทุกคน โอ้ยบักใหญ่เลย น้ำใหม่ไผ่หวานนี่กินดิบก็ได้เนาะทุกคนแม่นบ่ <laughs> พังแต่ว่าน้ำใหม่ไผ่หวานน่าสิกินดิบได้ดิ สองยอด สองยอดนี่กับพ่ออยู่ทุกคนเพราะว่ากินกันสองคน แต่สิเอาอีกยอดหนึ่ง เอาสามยอดพ่อ เอาก้อย มีดก็อ่อนแท้ พอ สามหย่อนก็ไปจักก็ได้หลายเติบเลยทุกคน ถ้าเอาไปหลายก็ ไปแกงมันก็เต็มหม้อคือเก่าแล้วทุกคนมัน หล่นหม้อมันเขาหล่นบ่ได้ เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งใบยะนางทุกคน ใบยะนางน่ะน้ำมวยเก็บมาไว้แล้วแหละอยู่เทิง แต่ว่าหาย่างเลาะเบิ่งแถวนี้มันมีบ่ โอ้เด้ผู้ผู้ผู้ทุกคนใบยะนางผู้ อ่าทุกคน ใบใหญ่ๆ มีมีมีใบยะนางอยู่หลุมก็มี แต่น้องมวยแกงแต่ละเถื่อไม่ได้ขึ้น ย่างขึ้นไปเอาอยู่เทิงทางปากทางทางเขาพาม บ่ได้คอยสังเกตว่ามีหรือบ่เที่ยวนี้เนาะ ใบยะนางมีเสย ทางยังไปมาป่าไว้ ทางนี้ นี่ใบยะนางทุกคน นี่ก็แม่น นี่นี่ ใบยะนางนี่เครือมัน เต็มอยู่ เอาทุกคนเพราะว่าน้องมวยเก็บมาไว้แล้ว เอามาอีกสามยอด อันนี้ น้ำใหม่ก็น้ำใหม่อันนี้อยู่เข้ม อยู่กระโต๊ะหนาห้องเลยทุกคน จักมันเป็นน้ำใหม่ยังน้ำใหม่ไผ่ น้ำใหม่อันช่างไผ่กับบ่แม่นทุกคน มาหอดทุกคนน้องมวยก็สิได้แกะเตรียมแกงเลยทุกคนเนาะก็สิต้มบ่เฮิงดอก ก็สิบ่ได้ยินน้ำดอกทุกคนเลยเพราะมันเป็นน้ำใหม่ไผ่หวานเด้ จะได้ก็พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี